มาเก็บแอปเปิลกันค่ะ โอ้ มันร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ มีทั้งที่สุกแล้วแล้วก็ร่วงก่อนเวลาค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เราเก็บได้บางส่วนแล้ว เห็นคนอื่นเขาเอาไปทำแอปเปิลตาก ไม่ใช่ตากแห้ง บางคนก็เอาไปกวนนะคะ บางคนก็เอาไปทำผลไม้อบแห้งนะคะ ที่ใช้แบบ อาจจะเป็นเครื่องอบหรือว่าเครื่องทอดไร้น้ำมันนะคะ เห็นเขาทำแบบน่าอร่อยมากเลยกรอบๆนะคะ น่าสงสารมันมากเลย มันเยอะมากเลยค่ะ ที่สวนเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ได้ประมาณ <laughs> ได้หนึ่งลังนะคะ แล้วก็ในถุงอีกนิดหน่อย แต่ว่ามันเหลือเยอะอยู่นะคะ เราก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนเนาะ ที่บ้านเนาะ มันพื้นที่มันไม่ได้แบบเยอะนะคะ ฉะนั้นก็ที่เหลือนี้ก็เอาไว้ให้นกให้หนูกินบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหิมะมาเนี่ย หิมะก็ปกคลุม มันก็อาจจะมีส่วนที่แบบไม่ได้เน่าทั้งหมดนะคะ แอปเปิลมันใช้เวลานานกว่าที่แบบสามารถเก็บได้นานนะคะ ก็เอาไว้ให้พวกกระรอกกระแตเผื่อเขามาหากินแถวนี้ หรือว่านกอะค่ะ เยอะมากเลยแถวนี้ มันก็จะได้มากินด้วยเนาะ ก็เลี้ยงคนเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงนกเลี้ยงกระรอกกระแตไปด้วยนะคะ สงสารมันค่ะ เพราะว่ามันเยอะเนาะ บางทีถ้ามันอยู่บ้านเราเนี่ย มันมีแดดทั้งปีอะไรเงี้ย มันยังสามารถกวนอะไรได้ แต่ว่าถ้าเราไปอยู่อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ถ้ากวนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้ไฟหรือใช้แก๊สเยอะเนาะ เราก็อาจจะทำได้พอในระดับหนึ่งที่แบบไม่สามารถทำได้เยอะ ทำได้พอกินนะคะ กินนิดๆหน่อยๆไป อย่างว่าแหละค่ะ มันไม่ได้มีกันอยู่หลายคนเนาะ มันก็เราทำก็มีแค่เราคนเดียวที่กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเอาไปแบบนี้ค่ะ เอาไป ปีนี้คงไม่ได้กวนนะคะ ก็จะเอาไปไว้ เป็นผลไม้ประจำบ้านนะคะ ปกตินะคะ ถ้ามันไม่มีของเราเนี่ยเราก็ต้องซื้อนะคะ ซื้อที่ห้างเนาะ แล้วถ้าใครที่ไม่มีต้นแอปเปิลเงี้ยก็ต้องซื้อที่ห้างอยู่แล้วอะค่ะ แต่เนี้ยมันเป็นสวนเนาะ มันมีแอปเปิลลูกพรุนลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ค่อยได้ซื้อผลไม้ถ้าปีนั้นน่ะผลไม้สวนเรามันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มีคนอยาก ไม่ใช่มีคน มีแมวอยากแจมด้วย นะคะ ก็ชีวิตวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดเนาะ ก็เหมือนบ้านเราอะค่ะ